ร้านยำปลาทูสมุนไพรเจ๊เปิ้ลนะครับ จากหนองคายนะครับ
รอสักครู่นะคะลูกค้า แหนมคุกจ้า
ยำแหนมคุกนะครับ
ยำบางคนกินเผ็ดบางคนกินไม่เปรี้ยวบางคนกินไม่เผ็ด
รสชาติคือบอกได้เลย
บอกได้เลยยำมะนาวสดจ้ะ
นี่ใช้มะนาวสดนะครับ
ยำแหนมสดยำปลาทูขนมจีนยำปลาทูฟู
อืม หลากหลายยำเลย แหนมทอดนะครับ อันนี้ปลาทู แล้วก็อันนี้ปลาทูฟูนะครับ ราคาห้าสิบบาท ส่วนผักนี้ลูกค้าหยิบได้เลยนะครับ ที่ร้านจะใช้เป็นมะนาวสดนะครับ มะนาวแท้เลย ไม่ใช่มะนาวขวดนะครับ รสชาติจะเปรี้ยวแบบจี๊ดจ๊าดนะฮะ
ตอนนี้ใช้มันมะม่วงไอ้นี่นะแก้วขมิ้นก่อน
มะม่วงแก้วขมิ้นนะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดเข้าไปอีก
เด็กๆเขาชอบพูดว่ายำปลาทูในตำนาน
อ๋อ ยำปลาทูในตำนานใช่ไหม ตำนานนี่คือ
กินมานานด้วย
อย่างนี้ที่ร้านมีกี่เมนูนะครับ
ห้าเมนูค่ะมียำปลาทูสมุนไพรยำแหนมคุกยำแหนมสดยำปลาทูขนมจีนและยำปลาทูฟูตลาดไนท์สตาร์นะคะลูกค้า
ขายกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
ประมาณสี่โมงค่ะถึงสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มค่ะขายทุกวันค่ะลูกค้า
มาอุดหนุนได้นะ
ถ้าแวะมาถ้ามาระยองก็มาอุดหนุนได้นะคะ
เอาหน้าเลย